โอ้ยวิวดี
ห้องไหนห้องนี้เลยเหรอ
สุดเลยเขาบอก
อันนี้คือห้องอาบน้ำห้องน้ำรวมเหรอ
น่าจะ
ทุกคนทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะบ้านป่าเหมี้ยงแต่ว่าแต่ว่าไม่แต่ว่าแหละ นุ้ยพักที่ คนบนดอยโฮมสเตย์นะคะ อันนี้เรามาสองคนนะค่าใช้จ่ายก็สองคนอยู่ที่คนละเจ็ดร้อยนะคะแต่ถ้า สามคนขึ้นไปมั้งคนละหกร้อยอ่า
ไปเที่ยวด้วยกันนะฮะ นี่เดี๋ยวพวกเราพามา ชมวัดป่าเหมี้ยงขนาดด้านหลังวัดยังเป็น
สติเออสติ <laughs> ยังเป็นอา
แต่ว่าจะเป็นร้านก็ไม่เคย
ภาพวาด
ภาพว่านะที่มาเนี่ย
สวยมาก
ในวัดป่าเหมี้ยงนะครับอยู่ที่ลำปาง
วัดป่าเหมี้ยง
เดี๋ยวเราไป เข้าไปดูกัน
นี่
สวัสดี นี่ก็เป็นอะไรนะโอ้สวยนะน่ารักนะ
เป็นคาเป็นคาเฟ่ด้วยเป็นร้านกาแฟด้วยเป็นโฮมสเตย์ด้วย
โฮมสเตย์เหมือนกันนะอืมน่ารัก
นี่ค่ะ
นี่ครับสะพานดอกเสี้ยวบาน
เราจะไปตรงนี้ สะพานรักดอกเสี้ยวบาน
แต่ตอนนี้ไม่มีดอกเสี้ยว
การที่เรา ใช้หลายกล้องโอ๊ย อย่าพึ่ง อ๋อ
อีกนิด
อีก อีกนิด พิชิตป่าเหมี้ยงไปกันต่อ
ฉันอยากออกไปเที่ยว ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยกายปล่อยใจไปกับสายลม กับทิวเขาสูง เดินไปด้วยกันฝันถึงวันใหม่ที่เราได้ลอง เที่ยวไกลกันเถอะ ไปสุดขอบฟ้า ทิ้งความวุ่นวายไปไกลๆท้องฟ้าเปิดแสงแดดอุ่นมือจับมือกันเราพากันไป ไม่มีแผนไม่มีเวลา
โอ้ยวิวดี
ห้องไหนห้องนี้เลยเหรอ
สุดเลยเขาบอก
อันนี้คือห้องอาบน้ำห้องน้ำรวมเหรอ
น่าจะ
ทุกคนทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะบ้านป่าเหมี้ยงแต่ว่าแต่ว่าไม่แต่ว่าแหละ นุ้ยพักที่ คนบนดอยโฮมสเตย์นะคะ อันนี้เรามาสองคนนะค่าใช้จ่ายก็สองคนอยู่ที่คนละเจ็ดร้อยนะคะแต่ถ้า สามคนขึ้นไปมั้งคนละหกร้อยอ่า เมื่อกี้ เราก็เดินมาจากข้างบนเนาะอันนี้เราอยู่ชั้นล่างสุดนะคะติดลำธารด้วย นี่เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ตอนนี้นุ้ยให้ไปดูห้องพักก่อนว่าเป็นยังไงนะคะก็ อันดับแรกเลยห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือห้องน้ำ อันนี้เป็นราวตากผ้าราวแขวนผ้าอ่า ห้องน้ำค่ะ ชึบนี่แล้วไปดูห้องพักกัน เขาไม่มีเบอร์ห้อง หรือว่าเบอร์อะไรติดบอกไว้นะแต่เขาบอกนี่คือมาห้องนี้ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้ เปิดเข้ามา ก็จะเป็นที่นอน น่าจะหกฟุต มีพัดลม มี ที่แขวนผ้า มีกระจกไว้ แต่งตัวหนึ่งอัน แล้วก็มีปลั๊กไฟนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะห้อง ไม่มีอะไรมากแต่ถ้าเรานอนตื่นเช้า เปิดประตูออกมา เราก็จะเจอกับ ชาแนล ริมธาร เสียงน้ำไหล นี่ค่ะแล้วก็ข้างห้องเราตรงนี้ ก็จะเป็นลานนั่ง พัก นี่ค่ะ คนบนดอยโฮมสเตย์ บ้านป่าเหมี้ยง นี่นะ อืม เขามีทางลงให้เกือบทุกที่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักพัก อีกสักพัก <laughs> อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยว นี่จะพาลงไปดูข้างล่างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ตอนนี้ สามโมงห้าสิบอากาศเย็นมาก เดี๋ยวขอพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ รอบๆค่ะ
เป็นลำธารนะ เป็นโฮมสเตย์แต่ว่าที่นี่ก็มีที่พัก คิดว่าหลายๆที่ก็จะติดเหมือนกันใช่ไหม ก็เป็นลำธารนะ ของเราอยู่ชั้นล่าง อากาศที่นี่ก็เย็นสบาย อุณหภูมิ แต่เมื่อกี้ที่ดูในรถก็ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตอนนี้ไม่รู้นะ มีผีเสื้อด้วย แล้วมีผึ้งอ่ะผึ้งข้างล่างเลย เดี๋ยวเราจะลองเดินไปเขามีทาง เหมือนเป็นทางเดินนะ
เราอยู่นี่ คนบนดอยโฮมสเตย์ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ น่ารักมาก โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้ดู อืม บรรยากาศ มีที่นั่งพักนะคะ ตรงนี้เป็นริมทาน ตรงนี้เป็นที่สำหรับกินข้าวใช่ไหมคะ หมูที่เราขึ้นมาแบบนี้แล้วแบบ นึกถึงบรรยากาศบ้านแต่ก่อนเลย
ใช่ เนี่ยบ้านของพ่อ
นั่นแหละ แต่ก่อนบ้านนุ้ยก็เป็นแบบนี้แหละ
เนี่ยอยู่นี่เราก็ว่าทำไมกินแรงจังอ๋อนี่อยู่ตรงข้ามนี่
อ่า นั่นแหละ เขากำลังหมักไง
กลิ่นหอมมันหอมเหมือนดอกไม้เลย นี่เราดูได้ไหม
ขออนุญาตนะคะ เขาน่าจะไม่ใช่ห้องพักเลยตรงเนี้ย อ๋อ เป็นห้องพักเลยแต่เป็นห้องใหญ่
ห้องพักอืม
ห้องใหญ่
เขาถึงให้เราอยู่ตรงนั้นไงเพราะว่ามันหลายคนนะเนาะ
อ๋อ เจ้าของเขาก็ไม่อยู่ เราจะขออนุญาตเข้าไปถ่ายได้ไหมนี่
เข้าไป
ดูประตูแบบเลื่อน อันนี้น่าจะสำหรับกรุ๊ปใหญ่นะคะ
อืมเดี๋ยวมีทะลุตรงนี้
คือเข้ามาแล้วนึกถึงบรรยากาศบ้านตัวเอง
สมัยตอนเด็กไม่ออกนี้เลยก็ได้
ที่เพิ่งขายไป
ที่เพิ่งขายไป
ที่เพิ่ง รื้อไป คือแบบบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ
เย็นอ่ะพอออกมาตรงนี้เย็นเลย
อ่า
อยู่ตรงถนนจะร้อนหน่อยนะพอเดินมาตรงที่ใกล้น้ำมันเย็น
น่ะ บรรยากาศ
อ้าวแล้วชั้นที่เราเห็นที่เป็นม่านเมื่อกี้ขึ้นตรงไหนเนี่ย
น่ะ ลงไปอีกชั้นมี
อืม กลายเป็นว่าชั้นที่เราเห็นว่าอยู่ชั้นชั้นบนกับอยู่ข้างล่าง
อ่ะ ไปต่อ อยากไปถ่ายเมี่ยงไหม
ใช่ใช่
ไปขอเขาถ่ายไหม
ไปเดี๋ยวไป ไปเดี๋ยวเดินมาเลยเอามาถือให้ก็ได้ ที่รักอู้กำเหมือง นี่ถ่ายตรงนี้ยัง
ถ่ายนิดนึง
นี่มีที่นั่ง เป็นโฮมสเตย์น่ารักน่ารักนะ เย็น ดูวิวตรงนี้ดิ สวยเลยอ่ะ
เราต้อง นี่เขามีพ็อป น้องนางยืนกลางจ้องหน่อย
อุ๊
<laughs> อะไรอะไรหัวชน
หัวโขก
น้องนางยืนกลางจ้องหน่อยแล้วก็หมุนจ้องจิ้ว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 
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่น่าจะเป็นต้น
อุ้ย
อะไร
ไม่รู้อยู่ๆก็ปวดเท้า
ตรงนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะ
หนูแล้วก็ลงลำธารอีกครั้งหนึ่ง
มิมิว นี่เจ้าของบ้าน
อันนี้เรือนเจ้าคุณ อ๋อมีหลายเรือน
อันนี้สวยมากเลย อ๋อตอน เราต้องลงไปข้างล่าง
อ่า
อันนี้เขาเขา
แต่เราไม่ได้เอาเกิบมาอุ้ย
ก็เดินลงไปอย่างนี้แหละ โหเจ็บ เดี๋ยวไปเก็บภาพเฉยๆแล้วกันไม่ต้องลงไปที่ละ มันเป็นที่แบบเหมือนกับ ที่พักของอืม
ที่พักของบ้านแต่ละห้องแต่ละหลังแต่ละห้อง
นี่จะเป็นอีกอีกหลังหนึ่งนะฮะ แมว ตามมาทำไม เราไปเดินเล่นใน เมืองกัน นี่เขาก็จะเป็น street art นะเนี่ยอันแรกก็เจอละ
อันนี้คือเขาไปเก็บเมี่ยง
อันที่หนึ่ง
เหมือนเก็บชาเลยเนี่ย
ตอนแรกเข้าใจว่าเมี่ยงคือชานะอ๋อเขามากินไปดองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เอาไปหมักประมาณปีหนึ่ง
อืม
อย่างที่เขาบอกเมื่อกี้หมักประมาณปีหนึ่งแล้วก็เอามากิน อ่ามันจะมีเมี่ยงที่มีรสชาติฝาดกับเมี่ยงที่มีรสชาติเปรี้ยว
อืม ไม่เคยกินเหมือนกันนะไม่รู้
ก็เอาไปกินกับเกลือ
อืมเกี่ยข้าว
อมกิน อ่ะไม่อมกินเหมือน
เอาเหรอ
เหมือนอาหารทานเล่นอ่าเหมือนอาหารแก้ง่อม
เอาเหรอ
แก้เหงา
นึก นึกว่ากินกับข้าว
ไม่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 
นึกว่าเป็นกับข้าว
เคี้ยวเล่นเคี้ยวกินเงี้ยแก้ง่วงได้
อืม หมู่บ้านเขาก็น่ารัก ไม้อวบน้ำ เนี่ยป้ายนี้ต้องมาถ่ายนี่นี่แมวนี่แมว
อ่า
อ้าว แมวจ้า ได้ยินเสียงเด็กเรียนแน่เลย บรรยากาศสุดยอด สวยมากเลย น้ำขิงเรียนอยู่ที่นี่เหรอ นี่ยังไม่เลิกเรียนอีกเนี่ย อ๋อ นี่เธอ เก่า ได้ น้องกระแตกับน้องมาเที่ยวด้วยกันนะ น้ำผึ้งดอกกาแฟ
กาแฟผมมาชงเองมาชงของมันเองอะ
อร่อย
น้ำผึ้ง ดอก
กาแฟ
ดอกกาแฟ
กาแฟ
หอมกาแฟ
ขวดเท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับ
ขวดละสามร้อยครับสนใจนะครับเพื่อนๆไลฟ์สดขายมาเลย
<laughs> น้ำผึ้งดอกกาแฟ
อร่อยอร่อยอร่อย
ช่วยขายช่วยขายช่วยช่วยกันขาย
เนี่ย
อืม
อร่อยนะ อืม
มันเป็นน้ำผึ้งแล้วก็
ที่สั่งแล้วเหรอ
มีความหอมของกาแฟ มีรสชาติของกาแฟด้วย
โอ้
เออ อร่อย
เยอะนะมีตรงนั้นมี
อร่อยแปลกดี
โหนั่นอีก
อร่อยแปลกดีค่ะ
อร่อย
นี่
สวัสดี นี่ก็เป็นอะไรนะโอ้สวยนะน่ารักนะ
เป็นคาเป็นคาเฟ่ด้วยเออเป็นร้านกาแฟด้วยเป็นโฮมสเตย์ด้วย
โฮมสเตย์เหมือนกันนะอืมน่ารัก
นี่ค่ะ
นี่ครับสะพานดอกเสี้ยวบาน
เราจะไปตรงนี้ สะพานรักดอกเสี้ยวบาน
แต่ตอนนี้ไม่มีดอกเสี้ยว
ไปกันค่ะ
หรือนี่เสียงเด็กร้องหรืออะไร
ใช่
นี่นี่นี่ โอ้โหร้องกระเป๋ามากที่นั่น
ร้องแบบมีสเต็ปลูก
ก็เดินมาก็ได้ก็ น้ำผึ้งหนึ่งขวด
ทาสการตลาด
ก็ช่วยกัน จะต้องอุดหนุน ชาวบ้านจะได้มีรายได้เขาจะได้ไม่ต้อง จากบ้านเกิดไปไหนเขาอยู่ที่นี่ก็ทำมาหากินที่นี่เขาจะได้ไม่ไปไหนกัน ช่วยกันโหแสงดีมากครับ ไม่รู้จะไลฟ์ได้อีกกี่นาทีแล้วแบตจะหมดนี่อะไรเนี่ย คนขโมยเชียว เห็นบรรยากาศแต่จะบอกว่าบรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆคือ
อุ้ย
มาเที่ยวลำปางนี้เยอะนะ โอ้ สะพานรักอยากเที่ยวไป ที่มีหมาแมวเยอะมาก สวยมาก
หูแสงสวยที่รัก
อืมมาเดี๋ยวถ่ายรูปสักหน่อย พาเพื่อนๆเที่ยวนะใครที่ไม่สะดวกเที่ยวเดี๋ยวเราเที่ยวให้ โอ้สวย ดู ธรรมชาติ
สะพานรักดอกเสี้ยวแอด
ที่พักเราอยู่ตรงนี้
ป่าเมียง
เดี๋ยวเราจะเดินเวียนย้อนกลับไป
อืม สวยงาม
ฝั่งเลย ที่นี่
บรรยากาศดีมากทุกคน
ก็เป็น โฮมสเตย์นะเกือบเกือบเกือบทั้งหมด
บรรยากาศดีขนาดเจ้า
มันน่าจะเป็นร้านกาแฟหน่อย
น่าจะค่ะ บรรยากาศดีขนาดเลย
แบบดีมากนี่ถ่ายรูปให้เพื่อนๆคือมาพักผ่อนจริงๆอ่ะ
คือเงียบสงบอากาศ อากาศดีแล้วบ้าน
แล้วชาวบ้านทุกคนนี่คุยได้หมดเลยนะ
ใช่แล้วบ้านเกือบทุกหลังเป็นบ้านไม้ที่แบบ
เออ
สวยงามอะ
เนี่ยคือหลังนี้
คือบ้านไม้แบบ
อืม
สวยงามอะ
นี่บ้านคุณป้าเมื่อกี้บอกให้เดินไปร้านกาแฟ คือ วิถีชีวิตที่ที่นี่มากเลย โอ้ตรงนี้เป็นแนวป่านางพญาเสือโคร่งครับที่รัก ฤดูออกดอกนะครับธันวามกราไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะ
อ๋อ อ๋อ
มากันนะ
อ๋อต้นพญาเสือโคร่งนะ
นี่ ที่นี่ก็ขึ้นชื่อครับ มาเลยครับธันวามกรานะ ตอนนี้มามันก็ไม่มีดอกแต่ว่ามันก็ยัง ก็ได้ความเขียวเขียวไป
สวยงามมากทุกคน
อันนี้บ้านเขาน่ารักนะ น่าจะเป็นโฮมสเตย์เนาะ
บรรยากาศดีมาก
เดินเล่นวนไปเลยนะคะ
ได้ครับ
วน
ค่ะ
อ๋อที่นี่เป็นโฮมสเตย์อะครับ
ซ้ายไปเลย จ้า
โอ้บ้านน่ารักมากเลย
เดินวน
น่ารักเลยหลังนี้น่ารักมากเลย
วัดน่ารักอ่ะ
มาเที่ยวชมได้จ้ะตามสบายเลย
อากาศเย็นนะในขนาด
ดีมากๆค่ะดี
เมษานะ
ดีมากๆค่ะสูงสุดสาม
เออดีมากเลย
สามสิบค่ะสูงสุด
โอ้สูงสุดแค่สามสิบเองอะ
สามสิบลมโจกตลอดค่ะ
เย็นกู้วันเลยกะเจ้า
เจ้าเย็นสบายดีค่ะ
เย็นสบายนะ
โห
ตลอดค่ะ
คุณป้าบอกอากาศสูงสุดคือสามสิบองศา
อยู่สบาย
แต่มันเย็นจริงๆอ่ะ
เย็นนะนี่ขนาดเดิน
Slow life
โลไลท์ครับ
บ้านป่าเหมี้ยงนครลำปาง
โอ้โห ชันเหลือเกิน ชันมากครับ ถ่ายรูปไหม มันเปียกนะ
นั่งไม่ได้มันเปียกค่ะ
นี่นี่ถ่ายตรงนี้ไหมถ่ายย้อนขึ้นไปไหม
ได้
ปิด
เนี่ยทางเข้าตังเพ เจนตังในเจ้าเนี่ย อ๋อ ของป้าเขาไง ที่รัก ถ้าที่รักอยาก อ่า
ดอกเชี่ยว
ลานรักดอกเสี้ยวอยู่ตรงนี้ นะ ที่เราเดินมาเมื่อกี้
ใช่
แล้วเราก็อ้อมดอยมา เราเกือบจะมาทางลัดละ
ไหนทางลัด
ทางลัดที่ป้าเขาขึ้นมาเมื่อกี้ไง
อ๋อ
นั่นแหละ เราเกือบตามมาแล้วไง โอเค เดี๋ยวเราก็จะชมวิวอีกแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็กลับไปที่พัก
ที่พัก อะไรนะ
คนบนดอยเจ้า ถึงเวลามื้อเย็นของเราที่ที่ไหนอะ <laughs> ลืม
คนบนดอย
เดินเดินจนเหนื่อย
คนบนดอยโฮมสเตย์
ที่คนบนดอยโฮมสเตย์ที่บ้านป่าเหมี้ยงนะคะ อาหารเย็นมื้อนี้ ของเรา เป็นสำรับขันโต
อันนี้อะไรอันนี้ไข่ปาล์มเหรอ
ก ไข่ปาล์มเจ้า
อ๋อไข่ปาล์ม
อันนี้ น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
อันนี้ ผัด
ผัดผักเหรอนะ
มะระ
ผัดผักเหรอหอมมะละ
ผัดมะระ ผัดมะระใส่ไข่
อืม มะละผัดไข่
แล้วก็
แกงจืดื
ต้มจ ด
แล้วก็ข้าว
แล้วก็ข้าว แล้วก็
สองอัน
ผัก
ผักต้ม
แตงโม ข้าวร้อนมาก
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเขาห่อไว้
ห่อช้อนมาค่ะ เขาห่อช้อนมาแบบนี้ น่ารักมากเลย
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราจะชิม
กิน
เราจะชิมเลยโดยที่
อาหาร
ไม่ใช้ช้อนกลางนะคะ เรากินเอง
อุ้ยยุง
ผัดมะระ อืม อืม อร่อย อืม
อร่อยไหม
น้ำพริกอ่องล้ำ ไม่ต้มจืด อืม สดคล่องคอมากเลย ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวกัน มื้อเช้า
จบ ร้อน
สำหรับทริปนี้นะคะทุกคนที่บ้านป่าเหมี้ยงนะคะ ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางของเรา จะบอกว่าสสนุกนะ สงบเงียบบรรยากาศดี
เป็นเป็นเมืองที่เอาไว้หลบลี้ หนีความวุ่นวายมาพักผ่อน มันมันเงียบครับ เพราะว่าที่พักที่เราไปเนี่ย แต่ละที่เนี่ย ก็อยู่ในความในตำแหน่งที่สงบ อย่างที่เราอยู่บนโคนบนดอยก็อยู่ริมลำธารนะก็มีเสียงแต่มีแต่เสียงลำธารแหละที่เสียงดังอย่างอื่นเงียบกิ๊บ ไม่มีเสียงอะไร
แต่แต่แต่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าหมู่บ้านเขา ทำด้วยไม้บ้านเขาสร้างด้วยไม้แบบ
อืม บ้านชาวบ้านไง
เหมือนเอ่อบ้านบ้านสมัยก่อนอ่ะดีกว่า
บ้านชาวบ้าน อืม
คือแบบ เห็นแล้วมันโอเคมันสวยอะ
มันตอนนี้เราอยู่วันเราเรา มันจะสิ้นเดือนจะสิ้นเดือนเมษายนนะ
ใช่
ที่ในเมืองที่เราอยู่ในร้อนจะตายนะแต่ที่นี่อากาศ
เย็น
เย็น
เมื่อคืนหนาวมาก
หนาว หนาวเลย ก็ใครที่อยากหาที่เที่ยวช่วงหน้าร้อนก็แนะนำที่นี่เหมือนกันนะครับ ที่บ้านป่าเหมี้ยง ลำปางสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
With just a backpack, no map in hand, hearts our guide, we'll take a stand. Empty pockets, not much to spend, but life's a journey, let's chase the trend. No time to plan, no time to waste. Who cares if we're lost? It's all a taste. With friends by my side, ready to roam. Everywhere's a home, no need for chrome. Anywhere, anytime. Who cares when we'll arrive? On a bike or on foot, we'll keep the dream alive.
นี่เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตก แต่ตอนนี้เรามาตอน พระอาทิตย์
กลางหัว
เกือบกลางหัว ไปแปะติ๊กเกอร์กัน แจ้ซ้อนไม่ไกลไหวปะล่ะ ไหวสินี่มา เรามาแจ้ซ้อนเนี่ยสองรอบแล้ว ขออนุญาตแตะนะครับ
ตรงไหน อยู่ตรงไหน
นี่
As long as we laugh, we got no regrets.
เอาที่ถึงอ่ะไม่ต้องสูงก็ได้ครับ นัทนุ้ยตะลอนแอ่วมาเยือน
Rain may pour, we'll just get wet. No place to stay, a mat's our best bet. A winding road won't make us stray. Freedom's our guide, come what may.
ไป ไปชมวิวกัน
Sometimes lost, but then we'll find a hidden view that blows our mind.
ล็อกยัง
The world's so
ไม่ได้ล็อกเลยอ่ะ
seek and explore. Priceless moments worth more than gold's allure. Anywhere, anytime, who cares
ถ้าไม่มีต้นไม้ก็
ใช้ได้เหมือนกันนะ
ร้อนเลยอ่ะ
Dream alive. Life alright, don't overthink or fret. As long as we laugh, we've got no regrets.
ขยะเต็มเลย
โอ้เย็นเลยอ่ะ
อืม
ถือว่าเป็นที่พักผ่อนระหว่างทางได้
No money, no time, but a dream so grand. Anywhere, anytime, just take my hand.
โอ้ย
ทรุดโทรมหมดละ
อืม ได้ใช่ไหม
ได้ โอ้วิวสวย ตรงนี้บินโดรนสวยเลย
Every path we take's a priceless thrill. No money, no time, but a dream so grand.
ในกล้องอาจ จะไม่เห็นเท่าไหร่ ต้นไม้
Anywhere, anytime, just take my hand.